เคค่ะ ของพี่ก็จะเห็นความขาวตั้งแต่ตรงนี้เลย จุดนี้นะ ไล่มาขอบขอบข้างๆ แล้วก็ถึงด้านบน คือของพี่มีความบางถึงข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เขาจะขวัญพี่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ขวัญพี่อยู่ฝั่งนี้ แล้วแต่คนเราขวัญไม่เหมือนกัน แล้วก็ความจางมาถึงนี่ จางมาถึงนี่ อ่อนมาถึงนี่ ก็ถึงด้านหน้าหมดเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือสักไรผมส่วนที่เป็นหนังศีรษะขาวๆตรงนี้นะคะ ช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆก็คือหายไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็เห็นเป็นไรผมเนาะทุกคน เห็นเป็นไรผมอ่อนๆเลยอยู่ด้านในนะคะ ช่างเจี๊ยบสักเป็นละเอียดแน่นแบบนี้เลยนะทุกคน เนี่ยช่างเจี๊ยบสักแบบนี้เลย ช่างเจี๊ยบเปิดให้ดูนะคะว่าจริงๆข้างในคือเนียนละเอียดมาก พี่ลูกค้าจะมีขวัญอยู่ฝั่งนี้นะคะ ซึ่งช่างเจี๊ยบวนขวัญให้ไปตามขวัญจริงเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนซึ่งแน่นมากๆทุกคน ส่วนเงาแสงนี่อย่าไปสนใจเนาะ เรามาสนใจลายผมกันดีกว่าว่าลายผมออกมาเหมือนมีผมอ่อนๆจริงๆเลยนะคะ ก็คือส่วนที่เงาๆก็คือมีแสงลงแล้วก็มีความระบม แล้วก็มีความแดงผสมปนเปกันไปหมดเลย แต่โดยรวมก็คือเห็นแบบมีผมหนาขึ้นมาเลยนะคะ คือดีมากๆ ช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆ เห็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นเหมือนมีผมแบบนี้เลยค่ะ มองไปด้านหลังคือสวยเนียนนะคะ ดูไม่รู้เลยว่าสักไรผมนะคะ อันนี้คือเนียนละเอียดมาก ด้านบนก็ดูดำไปเลยนะคะ คือสวยไปเลย ช่างเจี๊ยบเปิดให้ดูข้างบนนิดนึง เนี่ยค่ะ นะ ช่างเจี๊ยบใส่เนียนละเอียดจริงๆทุกคนแบบนี้เลย แล้วก็มองไปไกลๆคือด้านบนเนียนละเอียด แล้วก็ด้านหลังนะคะ เห็นเป็นลายผมแทนที่จะมีหนังศีรษะเยอะๆเนาะ มั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ